สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันนี้เรามาพบกันเนื่องในวันสงกรานต์นะครับ ก็ขอถือโอกาสอวยพรให้คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ ได้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง นะฮะ กิจการค้าขายร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป และเหนือสิ่งอื่นใดนะก็ขอให้ท่าน นะฮะมีสุขภาพที่ดีนะฮะแคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคร้ายที่กำลัง นะฮะลุกรานพวกเราอยู่กันณวันนี้ก็ นะฮะถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะขอให้ไอ้โควิดเนี่ยนะมันหายไปจากโลกนี้สักทีเราจะได้มาตั้งหน้าตั้งตา ทำมาหากินนะฮะ นะให้ อยู่รอดปลอดภัยทุกๆคนนะครับวันนี้ ผมมาพบทุกท่านนะฮะ พร้อมกับเครื่องชงกาแฟขนาดสองหัวชง น้องใหม่ล่าสุดนะฮะ ของ Bezzera นะฮะความจริงเครื่องรุ่นนี้เนี่ยเข้ามาเมืองไทยเนี่ยประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะครับไม่มีเวลาที่จะมาทำรีวิวออกคลิปเลย จนกระทั่งวันนี้ถือโอกาสวันปีใหม่ไทยนี่แหละนะอยากให้ท่านมาชม ความสามารถของเครื่อง Bezzera DIGITA นะฮะ สำหรับท่านที่ เคยซื้อ Bezzera รุ่น บี สองศูนย์หนึ่งหก ไปแล้ว ท่านจะเห็นว่า DIGITA กับ สองศูนย์หนึ่งหก เนี่ย หน้าตามันเหมือนกันเดะเลย นะรูปทรงองค์เอวทั้งหลายแหล่เนี่ยคือ บี สองพันสิบหก นะครับ เพียงแต่ว่า DIGITA เนี่ย เอาเข้ามาเสริมความหล่อตรงนี้ นะเสริมความหล่อด้วยแผง แอล อี ดี นะฮะให้เราสามารถอ่านค่าต่างๆได้ แล้วไม่ได้เสริมความหล่ออย่างเดียวนะครับ เสริมสมรรถนะด้วย นะ ฟังก์ชันต่างๆเยอะแยะมากมาย นะ ในราคาเท่ากันกับ บี สองศูนย์หนึ่งหก ซะด้วยสิครับ ดูสิครับ ฟังก์ชันของเครื่องรุ่นนี้ มีเทียบเท่าเครื่องระดับราคา สองแสน นะครับ แต่นี่คือเครื่องในระดับราคาแสนต้นๆเท่านั้นนะ เครื่องตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวตามผมมาเลยนะ ผมจะขออนุญาตปิดเครื่องก่อนนะ อะไรแบบมานี้นะครับ สวิตช์ปิดเปิดเครื่องเป็นแบบ soft touch นะครับ ตัวนี้นะ ท่านสามารถเปิดเครื่องได้นะ นะ ได้ง่ายดายมากนะครับ เครื่องก็จะเริ่มต้นอ่านค่าต่างๆนะ ที่อยู่ใน boiler เริ่มจากนะครับ ระบบตั้งน้ำอัตโนมัติ อันนี้คือ basic สำหรับเครื่องสองหัวอยู่แล้วนะครับ ตั้งน้ำอัตโนมัติสองหัวชงนะครับ steam valve นะฮะแบบหมุนนะนะครับ แล้วก็ท่อเป็น Cold Touch นะครับ ตัวนี้จะไม่ร้อนเหมือนกับเครื่องรุ่นใหม่ๆทั่วไป แต่ความพิเศษของตัวนี้มันมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมาครับ ปุ่มปล่อยน้ำร้อนเนี่ยนะฮะ ปุ่มปล่อยน้ำร้อนของ DIGITA มีความพิเศษตรงที่ว่ามันสามารถตั้งนะครับ ให้เวลาเรียกน้ำร้อนเนี่ย ให้ปั๊มทำงานก็ได้ หรือจะใช้แรงดันจาก Pressure Boiler ให้ดันน้ำร้อนออกมาก็ได้ นี่ยังไม่พอนะครับ ยังมีระบบ mix น้ำเย็นนะ จากถังน้ำเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าเวลาท่านจะใช้น้ำจากท่อน้ำร้อนเนี่ยไปชงกาแฟดริปนะครับ ปกติเนี่ยเวลาเราเปิดน้ำร้อนเนี่ยนะครับอ่าเดี๋ยวให้ท่านดูนิดหนึ่งนะอ่าเวลาเราเปิดน้ำร้อนเนี่ยนะครับจึ๊กตรงนี้เนี่ยอุณหภูมิของน้ำร้อนเห็นความนุ่มนวลไหมครับ ไม่มีฟู่นะครับตัวนี้นะ ปกติเวลาเปิดน้ำร้อนเนี่ยนะครับอ่าท่านจะได้น้ำร้อนที่อุณหภูมิเท่ากับใน boiler คือร้อยกว่าองศา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศาเนี่ยเห็นไหมท่านเอาไปทำ drip ไม่ได้นะครับ อุณหภูมิ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเนี่ยแต่เครื่องรุ่นนี้นะครับ เราสามารถ mix นะน้ำเย็นเนี่ยเข้ามานะท่านเลือกเอาได้นะครับ ว่าท่านต้องการอุณหภูมิน้ำให้มันออกมาที่กี่องศา เอาน้ำเย็นเข้าไปผสม ซึ่งปกติเนี่ยเราจะ drip อยู่ประมาณสักเก้าสิบองศาเนาะนะนี่มันทิ้งเอาไว้นิดหนึ่งมันก็จะ drop มาเหลือประมาณแปดสิบห้าแล้ว เห็นไหมท่านสามารถเปิดฝาขึ้นมาแล้วจะมีปุ่มนะฮะสามารถมีปุ่มปรับเอาน้ำเย็นเข้ามากหรือเอาน้ำเย็นเข้าน้อย ตรงนี้ได้เลยอย่างง่ายดายทำให้ท่านสามารถใช้น้ำร้อนตรงนี้ เอาไป drip ได้ไม่ต้องไปต้มอีกแล้วนะครับ นี่เห็นไหมคือสิ่งที่มันเหนือชั้นขึ้นมาจากรุ่นเดิมๆของ Bezzera นะครับ หน้าจอนี้ท่านเห็นอะไรไหม บอกอุณหภูมิ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา ซึ่งเป็นอุณหภูมิปกติที่ setting เอาไว้อยู่ในนะ boiler นะครับ แต่ Heat Exchange มันจะออกมาอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า องศา นะฮะ นี่เห็นไหมเพื่อที่จะให้ได้อุณหภูมิ pressure boiler ประมาณ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม pressure อุณหภูมิตรงนี้จะประมาณนี้ แล้วท่านยังสามารถ ท่านไม่ชอบใช่ไหม หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ท่านอยากจะเซตให้มันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คล้ายๆ พี ไอ ดี ไกลๆเลย ท่านสามารถบอกช่างเราให้เซตได้นะครับ อันนี้คือความสามารถพิเศษของเครื่องที่ช่างจะเซตได้โดยใช้ปุ่มนะฮะพวกนี้ อันนี้เขาบอกว่าไม่แนะนำให้ท่านไปทำเอง เขาก็เลยไม่ทำเป็นทัชสกรีนหน้าจอเหมือนกับรุ่นใหญ่อย่างอาคาเดีย แต่บอกได้ว่ามันทำได้ นาฬิกาบอกเวลา มีนาฬิกาบอกเวลาเฉยๆ ก็ไม่เจ๋งนะครับ เครื่องรุ่นนี้มันใส่นะความสามารถว่าให้ท่านตั้งเวลาเปิดปิดเครื่องได้เลยนะ ท่านจะเปิดร้านหกโมงเช้านะครับ ท่านเพียงตั้งเวลาให้มันเปิดเครื่องอัตโนมัติหกโมงนะนะหรือเปิดตีห้าครึ่งก็ได้ ท่านไม่ต้องตาลีตาเหลือกรีบมาบ้านนะ ไม่มาร้านนะ ไม่ต้องรีบร้อนมาร้านนะ เปิดก่อนนะ ตั้งเวลาได้เลยนะ แต่ว่าท่านต้องเสียบปลั๊กเปิดสวิตช์เอาไว้นะนะแล้วมาตั้งวงจรตรงนี้ ซึ่งช่างเราจะ train ให้ว่าท่านจะต้องใช้ปุ่มไหนในการตั้งนะ เห็นไหมฮะ ตั้งเวลาปิดเปิดได้เหมือนกับเครื่องระดับ สองแสน กดดูปริมาณการชงได้เหมือนกับเครื่องระดับ สองแสน ตั้งอุณหภูมิความถี่เนี่ยนะฮะนะปกติเนี่ยเครื่องชงกาแฟเนี่ยมันจะมี range นะฮะ range ความร้อนที่ห่างกันนะนะเครื่องรุ่นใหม่ๆที่เป็นระบบ พี ไอ ดี ก็จะทำให้ท่านเนี่ยอำนวยความสะดวกให้ท่านตั้งเองได้ แต่ พี ไอ ดี เนี่ยระยะห่างของมันเนี่ยมันจะติดตัดต่อที่อุณหภูมิแค่ประมาณ ศูนย์จุดห้า หรือ หนึ่ง องศาเท่านั้นเองนะครับ ท่านทำได้ง่ายๆผ่านหน้าจอ แต่รุ่นนี้ ท่านตั้งได้เหมือนกัน จะให้มันห่างกันที่ สอง องศา สาม องศา สามารถทำได้โดยให้ช่างเราเนี่ยสอนวิธีทำนะครับ ตั้งเวลา pre-infusion ก็ได้อีกเหมือนกันนะ อยากจะให้มันพรมน้ำกี่วิ ท่านทำได้อีกเช่นเดิมนะฮะ เห็นไหมฮะ option นะ ขีดความสามารถเนี่ยมาเต็มเต็มแบบเครื่องระดับนะฮะสองแสนนะ แต่รุ่นนี้ในราคาแสนต้นเท่านั้นเองนะฮะ ไฟนี่เปิดปิดได้นะครับ ไม่อยากให้ไฟส่องสว่างมีสวิตช์นะฮะเปิดปิดได้ตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมหาดูหน่อย อ่ะโอเค นี่ปุ่มนี้นะเห็นไหมฮะ ปิดได้เลยนะฮะ เท่านั้นยังไม่พอ body ของเครื่องก็ยังคงเป็น body สแตนเลสสามศูนย์สี่ อันโด่งดังของ Bezzera อีกเช่นเดิมนะฮะทำให้ท่านมีเครื่องที่สามารถนะใช้งานอีก สิบ ปี ยี่สิบ ปีไม่เก่าเลยนะครับ นี่ข้อดีของเขาเป็นอย่างนี้นะฮะเนี่ยครับฟังก์ชันต่างๆที่อัดมาแน่นมากจนผมไม่สามารถที่จะพูดอธิบายให้จบในคลิป ยี่สิบ นาทีนี้ได้นะ แต่จะอธิบายให้ทุกท่านเนี่ยนะได้ฟังนะนะเวลาท่านมารับเครื่องไปแล้วนะครับ ซึ่งหลายคนที่มารับเครื่องรุ่นนี้ไปใช้แล้วเนี่ยทุกคนบอกได้คำเดียวว่าสุดยอดจริงๆนะครับ ภายในนะครับภายในของเครื่องนะ DIGITA นะ Bezzera เนี่ยขึ้นชื่อแล้วนะครับ เรื่องการ balance อุณหภูมิของหัวชงเนี่ยเขาจะมีฮีเตอร์เนี่ยนะฮะ balance อุณหภูมิไม่ให้เวลาที่ปั๊มน้ำผ่านมาเนี่ยมัน drop เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือจุดเด่นซึ่ง Bezzera เนี่ยมีทุกรุ่นไล่ตั้งแต่ บี แซด เก้า บี แซด สิบ Crema นะทุกๆรุ่นนะฮะ Bezzera เขาฝังฮีเตอร์เอาไว้ที่หัวชงหนึ่งแท่งนะครับ เพื่อ balance อุณหภูมิ นั่นคือข้อดีของเขาอันหนึ่ง DIGITA ก็มีไม่พลาดเช่นกันนะ boiler สิบเอ็ด ลิตรของเครื่องตัวนี้ ที่เขาเจ๋งมากนะ เครื่องนี้ให้มอเตอร์ปั๊มตัวใหญ่มากนะครับ มอเตอร์ปั๊มตัวใหญ่มาก แล้วปั๊มโรตารี่เนี่ยให้เบอร์ สองศูนย์สี่ มานะฮะ สองร้อย ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเครื่องสองหัวเนี่ยเขาจะให้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ แต่ Bezzera เราให้มาเต็มเต็มสองร้อยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสะท้อนว่าท่านสามารถชงกาแฟ ต่อเนื่องด้วยปริมาณมากได้อย่าง ไม่จำกัดปั๊ม รองรับงานหนักได้ มอเตอร์รองรับงานหนักได้ นะ ระบบท่อทองแดงนะฮะของ Bezzera เครื่องรุ่นนี้อัดแน่นมาจริงๆนะฮะเพิ่ม solenoid mix น้ำเย็นน้ำร้อนสำหรับคุณเอาไปชงนะกาแฟ drip ได้ สุดยอดนะฮะ ผมแอบทึ่งมาก ที่เครื่องราคานี้สเปคสูงมากมายขนาดนี้เนี่ยนะ อ่า แต่ราคาต่ำมากขนาดนี้ นะท่านมองข้ามเครื่อง ราคา ห้าหก แสนไปได้เอาแค่แสนต้นๆเนี่ยไปใช้งานนะ บอกนิดหนึ่งหน้าจอเนี่ย ถ้าท่านไม่ชอบนะอยากจะตั้งชื่อเป็นชื่อร้านของท่าน สามารถ ตั้งชื่อเป็นร้านของท่านได้เลยนะครับ นะ ตั้งชื่อเป็นร้านของท่านได้เลย นะทำได้ทุกอย่างจริงๆนะครับนะแม้กระทั่งการที่จะตั้งนะ timing ในการ service นะตัวนี้ก็ใส่เข้าไปได้ นะอยากได้อะไร เวลาท่านมา รับเครื่องตัวนี้ไป บอกช่างเราเราจะเซตให้ท่านทุกอย่างเลยสเปคหนาเท่านี้ครับ นะผมเองก็ต้องใช้เวลาศึกษามากพอสมควร นะ คงไม่ต้อง สาธิตในการชงให้ท่านดูแล้วแหละ นะเพราะว่านี่วันนี้กินกาแฟสามแก้วแล้วนะครับ มา ทดสอบด้วยท่านเองนะ ที่ออฟฟิศของเราได้เลยผมรับประกันได้ DIGITA ตัวนี้จะถูกใจท่านอย่างที่สุดนะประหยัดเงินด้วย นะฮะ ก็วันนี้ก็ขออนุญาตแนะนำตัวนะ ก็เพียงเท่านี้ นะสเปคขนาดนี้ผมรับประกันได้ท่านหาไม่ได้นะครับ ในเครื่องยี่ห้ออื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแถมในช่วงสงกรานต์เนี่ย นะ เอาไปใช้ บอกกระซิบนิดหนึ่ง มีโปรโมชั่นงามจริงๆนะฮะที่นี่มาตรฐานเดิมนะครับเรา รับแลกเปลี่ยน turn เครื่องของท่านทุกยี่ห้อนะครับ นะที่เป็นเครื่องอิตาลีนะครับ ขออนุญาตเป็นเครื่องอิตาลีเป็น tradition machine นะฮะ ก็ มาชมมาคุยกันได้เปิดรับทุกเงื่อนไข วันนี้ขอกราบลาท่านเพียงเท่านี้ไปก่อนนะฮะก็มีอะไรคืบหน้าจะได้นำเสนอสิ่งดีๆให้ท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะ สุดท้ายก็ขออวยพรอีกครั้งหนึ่งนะครับ สงกรานต์ปีใหม่ไทยขอให้ทุกท่านโชคดีปลอดภัยจากโรคร้ายทั้งหลาย ค้าขายเฮงเฮงรวยรวยขึ้นขึ้นไปนะครับสวัสดีครับ